คุณผู้ชมครับพาไปที่ปาเลสไตน์ตรงแถวๆกาซานะครับตอนนี้ประชาชนก็ถือว่าเป็นผู้ลี้ภัยกันเยอะมากๆนี่เป็นภาพการปฏิบัติการช่วยเหลือทางอากาศที่มีมาอย่างต่อเนื่องในฉนวนกาซานะครับโดยชาวปาเลสไตน์ที่สิ้นหวังเนี่ยต่างก็ดิ้นรนเพื่อรวบรวมสิ่งของที่หาได้ในขณะที่พัสดุอาหารเนี่ยถูกทิ้งลงมาจากอากาศแบบนี้ในพื้นที่ห่างไกลหรือในพื้นที่ที่เรียกว่าเขตอันตรายนะครับที่ทางกองทัพอิสราเอลควบคุมอยู่ครับจากภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าชาวปาเลสไตน์ส่งเสียงเชียร์เมื่อเครื่องบินมาถึงนะครับและพอมาถึงแล้วเนี่ยแต่ละคนก็กรูวิ่งเข้าไปแบบนี้เพื่อที่จะแย่งสิ่งของกันนะครับ หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์บอกว่าการกระทำแบบนี้มันน่าอับอายมากๆโดยราบาราบาครับเป็นชาวปาเลสไตน์บอกว่าผมหวังว่าพวกเขาเนี่ยจะนำสิ่งของเหล่านั้นหรือความช่วยเหลือผ่านทางด่านตรวจแทน และก็บอกว่านี่ไม่ใช่การกระทำของมนุษย์นะครับ นอกจากนั้นความตึงเครียดและการทะเลาะวิวาทก็มักจะเกิดขึ้นในหมู่คนที่พยายามจะไล่ตามสิ่งของช่วยเหลือทางอากาศด้วย โดยภาพจากทางสำนักข่าวนะครับจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่ถือมีดเนี่ยฮะพยายามจะแย่งชิงพัสดุช่วยเหลือจากชายอีกคนหนึ่งในขณะที่ผู้หญิงกรีดร้องบอกว่าน่าละอายจริงๆ ในขณะที่พวกเขานะฮะรวมถึงภาพอื่นๆเนี่ยยังให้เห็นการชกต่อยในระหว่างการรอพัสดุด้วยนะครับชาวบ้านบอกว่า เรื่องนี้ขอประณามการช่วยเหลือทางอากาศว่าไม่ได้ผลครับและบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้รับอาหารและบอกว่ามันอันตรายมากๆนี่ฮะแต่การช่วยเหลือก็ยังคงแบบนี้อยู่
ค่ะ